วันนี้เราจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีกัน สี่คูณสอง <laughs> แต่เรามีของแก้เผ็ด นี่ โอวัลติน
โอวัลตีน
เผ็ดน่าดู ครับพี่น้อง กินมาม่าเผ็ดเกาหลีกันวันนี้ซีซาซีซา เก่งมากเลย
น้ำ
อร่อยซีด อร่อยเผ็ดฟินมาก ถ้าชอบคลิปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วคราวหน้าเราจะกินอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ